ในส่วนของพิธีเปิดนะครับก็ขอ
ได้ทราบถึงความเป็นมาของวัดหงส์ ประกอบแสงสีเสียง ในโอกาสนี้ผมขออำนวยพร
ครับผมขอเสียงปรบมือครับให้กับพิธีเปิดงานในครั้งนี้ครับ
มีองค์งับประกาศ จึงได้กล่าวกับชาวบ้านที่มาด้วยกันว่า
รอให้ทางด้านในเสร็จก่อนนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็เข้ามานั่งนะครับนั่ง ให้สงบนะครับในการที่พี่น้องจะได้นำอำนวยความสะดวกให้เดินไปรับธูปนะครับเดินไปรับธูปจากพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ
ปีก็จะ รวบรวมกันว่าเวลานั้นเป็นเวลาในที่เราจะมาถวายของสักการะนะโดยทั่วๆไป เนี่ยเป็นการสมโภชหลวงพ่อ นะเป็นจุดศูนย์รวมที่ทุกคนรู้กันมานานแล้วโยมว่าเราจะมาถวายเป็นงานประจำปี ซึ่งเราจะ อธิษฐานขอพรหลวงพ่อเนี่ยในเดือน พฤษภาอธิษฐานแล้วได้สมความตั้งใจแต่เรายังไม่แก้บนไม่ถวายสมโภชโยม เราจะไปสมโภชหลวงพ่อเหลือในปีหน้า